ไอ้ที่ร้องเนี่ยไม่ได้กินอ่ะเอ้า ไอ้ที่เรียกเพื่อนมาไม่ได้กินเลยนะ เรียกเพื่อนมาไม่ได้กิน มันช้อน นี่อ่ะอ่ะ เดี๋ยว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 มีอีกถ้วยหนึ่งมีอีกถ้วยหนึ่ง อันนี้ โอ้หม้อจะพัง แล้วหม้อจะพังอ่ะ นี่นี่เอา โอ้ตัวใหญ่เบ้อเลย หม้อจะพังแล้ว รู้จักด้วยนะ มีกินนะเดี๋ยวเรียกเพื่อนมากินอย่างเงี้ย
เกมว่ามันได้กูอยู่ต่อหน้า
โอ้โหตัวเองไม่ซัก ตัวเองไม่อาบน้ำดูดิเสื้อตัวเอง